มาเลเซีย มาเลเซียนี่คบกับเขมรชัดๆเลย เริ่มจัดงานมาเลเซีย Festival จัดวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า จัดตรงกับไทย เหตุผลง่ายๆเลยเขาไปถามมาแล้ว นักข่าวไปถามมาแล้วเขาบอกว่า อ๋อ เห็นประเทศไทยจัดแล้วเงินมันเข้าประเทศเยอะ ก็เลยอยากจะจัดบ้าง ไม่มีสมองคนมาเลเขาไม่ได้เห็นด้วยหมดนะ ในโลกออนไลน์คนมาเลเซียนี่ด่ารัฐบาลชิบหายแล้วบอกมึงไปเลียนแบบเขาทำไม งานประจำปีเราก็มีไม่ได้ไปเลียนแบบไทยเดี๋ยวมึงคอยดูเดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดนอินเทอร์เน็ตไทยด่าเล่นเละเทะหมด เหมือนกับเขมรปีนี้เอาอีกแล้ว ปีนี้บอกไทยจะต้องจ่าย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมของปีที่แล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่จ่าย อันนี้คือความทุเรศนะ คือความทุเรศของชาวเขมร วันนี้เขมรเอาอีกแล้ว หันปากกระบอกปืนไปทางสปป.ลาวอีกแล้ว บอกตรงๆนะ ถ้าบุเรงนองนี่จะเป็นผู้ชนะสิบทิศนะเขมรและของแท้ ไม่ใช่นักรบสิบทิศนะ ทะเลาะกันสิบทิศเลย เตเบิร์ดแกพูดเลย แกวันนี้แกเดินทางไปที่บ้านหนองจานหนองย่าแก้ว แกเดินทางไปดูเลย แล้วเดี๋ยวมีข่าวดีคุณกันจอมพลังอีก หวังว่านักศิษย์คราวนี้คงไม่มาเสือกนะ พลล่มป่าหวายฝึกซ้อมกระโดดเข้าที่หมายแกพูดแล้วไงว่าหลังวันที่แปดถ้าเกิดสมมุติว่ามึงยังกวนตีนอยู่ก็เป็นไงขอเรียนเชิญ หลังวันที่แปดขอเรียนเชิญมากวนตีนได้ รับรองว่าคราวนี้เนี่ย ไปถึงพนมเปญแบบเงียบๆเลย ไปถึงพนมเปญแบบเงียบๆมึงไม่ต้องห่วงเลย ถ้ามึงยังท้าทายอย่างนี้อยู่ สองเสเขาประสานเสียงกันเลยเขาบอกว่ายังไงก็ไม่รอดคราวนี้ถ้าเอากันขึ้นมา แต่พี่น้องประชาชนต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับ ว่าข่าวที่แล้วที่เราหยุดยิงไปเนี่ยมันมีนักข่าวบางคนเนี่ยออกมาเผยว่ากระสุนเราหมดของเราขาดย้ำว่าข่าวนี้ไม่เป็นความจริงเราผลิตกระสุนปืนเองได้เราผลิตจรวดเองได้เราผลิตลูกระเบิดเองได้ แต่กลับบอกว่าของเราขาด ก็แสดงว่าอะไรก็แสดงว่ามันน่าจะมีการทุจริตกันในกองทัพหรือเปล่า อันนี้ผมตั้งคำถามสงสัยไว้เฉยๆนะไม่ได้กล่าวหาของอาจจะไม่ได้ขาดแต่แม่งมีไอ้พวกขายชาติเนี่ย ไปตกลงกันเอาไว้ซึ่งแม่งเป็นใครนี่ยังตามตัวกันไม่ได้แต่ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าไอ้พวกสั่งหยุดยิงนี่แหละครับไอ้พวกนี่น่าสงสัยทำไมทำไมเรากำลังได้เปรียบแต่เสือกไปรับปากเขาแล้วก็สั่งหยุดยิงซะอย่างนั้นนะ แล้วพอโดนสังคมจี้เข้าไปเรื่อยๆตั้งคำถามเข้าไปเรื่อยๆก็มีนักข่าวบางคนก็ออกมาบอกว่าของเราขาดเราก็ต้องหยุดเพื่อเติมของก่อนอะไรอย่างเงี้ยเอาและไอ้ที่ไอ้เรือปริศนาที่มันมาส่ง สิบสิบตู้คอนเทนเนอร์นั่นคือส่งอะไรอ่ะส่งบ้าจังให้มึงกินกันไงแล้วพอหลังจากหยุดยิงไปไม่ถึงสัปดาห์เลยเขมรมีของมาเติมเติมเลยแล้ววันนี้เนี่ยของเขมรเนี่ยนะครับตอนนี้นะที่ทราบ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดไปซื้อมาใหม่เนี่ย ร่วมร้อยคันเลยนะ มันมี บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มาใหม่แล้วที่สามเนี่ย ตาควายเขาไม่ได้สนแล้วตอนนี้เขาจะเอาตาเมือนทมแล้ว มันมีเหตุผลที่เขาต้องเอาตาเมือนทม ไอ้ภูมะคงภูมะเขือคราวนี้ก็ไม่รอด คราวนี้หนักเลยผมจะบอกให้คราวนี้หนักจริงๆและไม่ต้องห่วงนะครับปราสาทพระวิหารเนี่ยคุณไม่ต้องไปถ่ายรูปหรอกตอนนี้คุณถ่ายคลิปก็ก็ยังเจออยู่เอารถถังเอา บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปจอดกันเต็มเลยตอนนี้ เขมรไม่แคร์แล้วยูเนสโกจะให้ตังค์ไม่ให้ตังค์ไม่รู้กูไม่แคร์กูขนขึ้นไปแล้ว สถานีเสาอากาศที่จะเอาโดรนมาบังคับตอนนี้ไม่แล้วตอนนี้การบังคับโดรนเท่าที่ทราบเลยนะ การบังคับโดรนเขาแบ่งเป็นหมู่หมู่เหมือนกับเป็นการรบแบบจรยุทธ์อะคือรบจำนวนน้อยเป็นหมู่หมู่แล้วไปซุ่มอยู่ใต้หน้าผาบ้างซุ่มอยู่ใต้ตีนเขาบ้าง แล้วพวกนี้จะบินโดรนขึ้นขึ้นจากแถวๆนั้น เพราะเขาเชื่อว่าทหารเรามันมองเข้าไปข้างหน้าแต่มันไม่ได้มองลงมาข้างล่าง ไอ้พวกนี้จะเป็นกองทัพมดมันจะค่อยๆเดินตามแนวตะเข็บชายแดนก็เดินตามแนวตะเข็บมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆขนอาวุธมาเรื่อยๆและพวกนี้มันเดินกลางคืน ฉะนั้นวันนี้เท่าที่ทราบข่าวมามีแหล่งข่าวเขาบอกว่าทหารเราทราบแล้วว่ามันจะเดินมาตรงนี้ เขาก็ปล่อยให้มันเดินเข้ามา เพราะว่ามันเดินเข้ามาแล้วมันทำอะไรเราไม่ได้แต่ที่เป็นห่วงที่สุดคือตรงปราสาทตาเมืองทมเพราะอะไรคุณรู้ป่ะ เอาปืนร้อยห้าสิบห้าปืนใหญ่ร้อยห้าสิบห้าเนี่ย ตั้งไว้เลยอย่างน้อยๆก็สิบกว่าคันนะ แล้วยังมี บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ถอยหลังไปอีก อยู่หลังปืนใหญ่ร้อยห้าสิบห้ามิลอีกคือมันวางแนวลักษณะสลับฟันปลาแต่ทุกกระบอก มุ่งตรงไปยังตัวปราสาทหมด ไอ้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นี่จะเปิดเข้าตัวปราสาทก่อนเลยมันหันองศาเสร็จตั้งอะไรมันก็ยิงขึ้นมาเลย เราต้องระวังตัวปราสาทแต่วันนี้เท่าที่ทราบมานะครับช่างสิบหมู่บอกว่าสบายเลยไม่มีปัญหาถ้าพังเดี๋ยวเฮียซ่อมให้นี่ปราสาทตาควายเฮียพร้อมแล้วนะ รอแค่อนุมัติอย่างเดียววันนี้นะครับกรมศิลปากรพร้อมช่างสิบหมู่เขาประกาศแล้วว่า เขาพร้อมที่จะเข้าไปบูรณะปราสาทตาควายให้กลับมาเหมือนเดิมแต่ตอนนี้ติดจริงว่า ทางกองทัพยังไม่อนุญาตเพราะเนื่องจากว่าความปลอดภัยมันยังไม่มีมันเราต้องเคลียร์กับระเบิดให้เรียบร้อยก่อนจากนั้นไอ้คือไอ้พื้นที่ตรงนั้นเขมรไม่ได้เข้ามาแล้วล่ะ ไอ้เนินสามห้าศูนย์ก็เข้ามาไม่ได้แล้วแต่ทีนี้เขาต้องการเคลียร์กับระเบิดไม่ใช่ว่าช่างช่างกำลังแกะแกะไปแม่งตึ้มสะดุ้งทีก็เกาะตอกสลึกเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะผิดไม่เหมือนเดิม เขมรนี่ไม่มีวันที่คนไทยจะคืนดีกับมันแล้วคุณไปถามดูบ้านหนองจานหนองยาแก้วเขาไม่เอาเขมรเลยนะ แล้วตอนที่ยิงกันโคมคามโคมคามจ่าเริ่มตายน้องพลทหารตายอะไรพวกเนี้ย นักศิษย์มึงไปอยู่ที่ไหนถามนักศิษย์เลย ไปรับเงินต่างชาติ ปรากฏว่า ไปด่าเจ้าหน้าที่รัฐบอกรัฐบาลทำอย่างนี้ไม่ถูกรัฐบาลใช้กำลังอย่างนี้ไม่ได้มีการประโคมข่าวพูดจาแบบลักษณะเหมือนจะจะแบ่งแยกดินแดนออกไป ต้องปกครองกันเองต้องเก็บภาษีกันเองไม่ส่งเข้ากรุงเทพมหานครไม่นู่นไม่นี่นี่คือสิ่งที่ไอ้พวกนักศิษย์เนี่ย เวลาไปอภิปรายเวลาไปแถลงข่าว ก็บอกว่าเจ้าหน้าที่รัฐทำรุนแรงทำเกินกว่าเหตุ แล้วมันยังมีไอ้คนบางคนนะยังมากล่าวหาคนไทยอีกบอกว่าเนี่ยสยามเนี่ยรัฐบาลกลางเนี่ยไปบังคับให้ชาวปัตตานี ชาวยะลาต้องแต่งตัวอย่างนั้นอย่างนี้ต้องบังคับให้พูดภาษาไทยห้ามพูดภาษายวี ประเทศไทยไม่เคยบังคับให้คนปัตตานีให้คน ยะลานราธิวาส ต้องพูดภาษาไทยอย่างเดียว ห้ามสวมฮิญาบห้ามแต่งกายมุสลิม แม่งออกมาพูดถึงประเทศไทยเป็นแบบนี้บังคับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มันมันหมดยุคแล้วมันมันสมัยจอมพลป จอมพลปจอมพลสฤษดิ์นู่นที่เขาส่งมาผสมพันธุ์กันมั่วนั่นนะยุคนั้นมันหมดไปแล้ว มึงลองแหกตาดูนะวันนี้โต๊ะอิหมัมมันยังบิดมอเตอร์ไซค์ซ้อนไปกับพระเลยเฮีย พาพระกูกลับวัดเฉยเลยโต๊ะอิหมัมบอกอ้าวท่านเขาเรียกพระว่าท่าน พี่น้องมุสลิมที่อยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยที่เป็นคนไทยและนับถือศาสนาอิสลามเนี่ย เขาเรียกพระว่าท่าน คุณเคยเห็นพี่น้องชาวมุสลิมใส่บาตรไหม เพื่อนกูนี่แหละใส่บาตร แต่เขาไม่ได้ใส่เขาบอกเอาไปฝากให้พระด้วย ก็ถามว่าไม่บาปเลยไอ้ไอ้บังก็บอกไม่บาปกูไม่ได้ใส่บาตรแต่ฝากไปให้พระ แล้วกูไม่ได้ไปใส่เองกูฝากคนอื่นไปใส่ แล้วผมไปถามผู้รู้ทางศาสนาอิสลามเขาบอกอ๋อถ้าทำอย่างนี้ไม่ผิด เขาคือ พระอัลเลาะห์ท่านบอกว่าเรานับถือศาสนาอิสลามเป็นพี่น้องชาวมุสลิม เมื่อเราเป็นมุสลิมแล้วเนี่ยเราต้องมองเห็นทุกคนเป็นพี่เป็นน้อง เราปกป้องศาสนาเรา ในยามศึกสงครามหรือในยามที่ใครมาทำร้ายศาสนาเราคือนักรบ พี่น้องมุสลิมเป็นนักรบ ในยามที่จะต้องเป็นนักบวช คือเข้าสู่ฤดูกาลรอมฎอน พี่น้องมุสลิมก็กลายเป็นนักบวช เหมือนศาสนาพุทธพระพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อเราเป็นชาวพุทธแล้วเนี่ย ทุกคนนะจะต้องมีความเมตตาให้ความช่วยเหลือสัตว์โลกทั้งหลาย เราเป็นเพียงสัตว์ประเสริฐที่มีมือสองเท้าสองสมองหนึ่ง อะไรแบบเนี้ย โต๊ะอิหมัมบิดมอเตอร์ไซค์ผ่านตลาดพ่วงข้างมาถามท่านจะกลับวัดยัง หลวงพ่อบอกเจริญพรเอ่อท่านโต๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับแป๊บหนึ่งรออีกบาทหนึ่งก่อน เสร็จปุ๊บเขาก็พาเนี่ยเจ้าอาวาสนั่งพ่วงข้างไปนู่นถึงวัด แล้วเวลาพี่น้องชาวมุสลิมจัดงานประจำปีเกี่ยวหรือจัดงานที่เกี่ยวกับทางศาสนา ทางใต้นี่มุสลิมเยอะ ที่จอดรถไม่พอ สุเหร่าก็มีพื้นที่คับแคบ ก็ปรากฏว่าโต๊ะอิหมัมก็เดินไปเข้าวัดไปเลย ปกติเขาจะบอกเอออิสลามจะเข้าวัดไม่ได้ไม่ใช่เลยแกเดินเข้าไปหาเจ้าอาวาสเลยบอกท่านท่านขอปรึกษาหน่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมีจัดงานประจำปีของพี่น้องมุสลิมผมขออนุญาตยืมที่จอดรถหน่อยได้ไหม หลวงพ่อบอกได้ไม่มีปัญหาแล้วท่าน แต่พระจะไม่เรียกโยมนะพระก็จะเรียกโต๊ะอิหมัมว่าท่าน ตามสบายเลยท่านไม่มีปัญหาแล้วมาจอดกันตรงเนี้ย แต่ว่าดูแลกันเรื่องความปลอดภัยก็ฝากคนดูแลกันหน่อยนะเออส่วนอาตมาจะว่างก็เดี๋ยวจะลงมาดูให้อะไรให้ พอถึงเวลาเราเข้าพรรษาออกพรรษาที่จอดรถไม่พอจะจอดริมถนนก็เต็มไปหมดแล้วเราจะเข้าไปจอดในในมัสยิด เจ้าอาวาสแกก็เดินเข้ามัสยิดแกก็เข้าไปบอกว่าเออโต๊ะอิหมัมอยู่ไหม อ่าถ้าอยู่ก็คุยกันไม่อยู่ก็โทรคุยกันนี่คือความสามัคคีที่เขาอยู่กันสามจังหวัดชายแดนใต้ ไอ้ที่มันฆ่ากันตายที่มันยิงกันตายที่มันมีปัญหากันเนี่ยคือมันจากฝั่งมาเลเซียมันมาล้างสมองพอมาล้างเสร็จมันก็ข้ามไป คุณจะเห็นภาพข่าวว่าคนพวกนี้ข้ามกันไปข้ามกันมา และเวลาโจรก่อการร้ายคนไทยที่นับถืออิสลามแล้วไปเชื่อไปหลงเชื่อ ไอ้คนพวกนี้แล้วจับอาวุธมาต่อสู้กับเจ้าหน้าที่มึงคิดว่ามันยิงหนังกระติกใส่ตำรวจเหรอ มึงคิดว่ามันเอาขี้ไปวางไว้ตามป่าตามเขาตามถนนวางระเบิด มันใช้อาวุธสงครามยิง แล้วแทนที่ไอ้พวกนักสิทธิมนุษยชนแม่งจะมาพูดจะมาปกป้อง เปล่าเลยกลับมาด่าเจ้าหน้าที่ของรัฐ บอกรัฐทำเกินกว่าเหตุ ยังพูดอีก ขนาดพูดแบบชัดๆประเทศไทยเจ้าหน้าที่รัฐไทยยังทำอะไรมันไม่ได้เลย บอกมึงอยากจะอยู่อย่างนี้หรือมึงอยากจะมีเอกราชข้างค้างคาใจมานานมากกับไอ้พวกนักสิทธิ์ พี่น้องคนไทยเราต้องตายคุณคิดดูนะขนาดน้องโตมี่อายุสิบขวบอะ นั่งอยู่ในรถพ่อเนี่ยกำลังขับไปต่างจังหวัดไปเยี่ยมญาตินะแต่ถูกไอ้โจรค้ายาเสพติดไม่รู้จักกันไม่รู้เป็นใครหมั่นไส้ขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังกำลังแดกข้าวอยู่ในร้านด้วย สแกนรถบอกคันนี้กวนตีนทั้งพี่ทั้งน้องทั้งไอ้โจ๊กไผ่เขียวไอ้จิ๊บไผ่เขียวแม่งขี่มอเตอร์ไซค์ไล่หลังเขาบิ๊กไบค์ ไปชักปืนยิงปังโดนเด็กชายโตมี่ตาย นำกำลังไปล้อมจับจนกระทั่งมันยิงต่อสู้เราวิสามันฆาตกรรมเพราะมันต่อสู้คุณรู้ไหมไอ้นักสิทธิมนุษยชนมันพูดยังไง แล้วคุณไม่ต้องไปดูใครละไอ้นักสิทธิคนนี้เป็นใครกันหน้าเดิมๆแหละ ไอ้พวกตัวหน้าเดิมๆนี่แหละที่ไปบอกว่าตำรวจไม่มีสิทธิ์ไปวิสามันฆาตกรรมเขา เขาถึงแม้ว่าจะเป็นคนร้ายก็ตามแต่เขาก็มีชีวิตบอกเอาไอ้นั้นมันค้ายาเสพติดประวัติไม่เคยทำความดีให้กับแผ่นดินเคารพธงชาติตอนแปดโมงเช้าทำหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย มันยิงเด็กสิบขวบตาย และไอ้นักสิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยเสือกไปด่าตำรวจ บอกว่าไปฆ่าเขาทำไม แล้วตอนเขาจัดงานศพนักข่าวไปถามตระกูลมันไปถามพ่อไอ้โจ๊กบอกเคยไปงานศพน้องโตมี่ไหม คุณรู้ว่ามันพูดยังไงมันบอกว่าแล้วคนของฝั่งนู้นมางานศพลูกผมมา ก็ลูกมึงไปยิงเขาก่อนนะกูไม่แปลกใจหรอกทำไมมึงถึงเลี้ยงลูกได้แบบนี้